ในวัยเรียนแบบนี้มีนิสัยอะไรบ้างที่อาจจะเป็นผลเสียสำหรับการเรียนของเรา และเราจะแก้ไขได้ยังไง มาลองฟัง 7 นิสัยที่นักเรียนไม่ควรทำกันนะคะ นิสัยแรก ไม่ฝึกทำข้อสอบ มายเคยเจอเพื่อนบางคนที่ใช้วิธีอ่านทวนซ้ำอย่างเดียว โดยที่ไม่กล้าทำข้อสอบเพราะกลัวทำผิด กลัวทำไม่ได้ แต่การที่เราทำข้อสอบผิดนั่นแหละค่ะ เป็นวิธีที่ช่วยให้เราจำได้ดีที่สุด จากที่เคยเล่าไปในวิดีโอ อ่านหนังสือยังไงให้จำได้แม่น ที่ได้พูดถึงว่าการฝึกทำข้อสอบเป็นวิธีการทวนเนื้อหาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดวิธีหนึ่ง เพราะเราต้องฝึกการดึงข้อมูลออกมาจากสมอง ด้วยการฝึกทำข้อสอบจริง เราจะได้นึกออกทำได้ แต่ถ้าเราใช้วิธีอ่านเพียงอย่างเดียว เราจะไม่รู้เลยว่าเรารู้และเข้าใจจริงๆไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาที่ต้องใช้การวิเคราะห์เยอะๆ อย่างคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าต้องฝึกทำข้อสอบจริงๆ ไม่งั้นอ่านอย่างเดียวไม่เข้าใจค่ะ อย่าเพิ่งไปกลัวว่าเราจะทำผิดหรือเปล่า แต่ให้เรายอมรับไปเลยว่าเราย่อมทำผิดแน่ๆ แต่ทำผิดตอนซ้อมดีกว่าทำผิดตอนสอบจริง พยายามเรียนรู้จากข้อผิดพลาดในการทำข้อสอบให้มากที่สุด นิสัยที่ 2 ทำหลายอย่างพร้อมกัน ที่เจอได้บ่อยที่สุดคือทำงาน หรือทำการบ้านไปด้วยพร้อมกับดูทีวี หรือดูซีรีส์ บางคนอาจจะภูมิใจที่รู้สึกเหมือนได้ทำสองอย่างไปพร้อมๆกัน แต่ความจริงแล้วสมองของเราจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อโฟกัสกับสิ่งสิ่งเดียว ถ้าเราทำสองอย่างไปพร้อมกัน สมองก็จะสลับโหมดไปมาทำให้เปลืองพลังงาน แถมทำให้งานของเราช้าขึ้นอีกด้วย เพราะไม่สามารถโฟกัสได้ 100% ดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่าอยากเปิดอะไรสักอย่างไปด้วยขณะทำงาน ให้เปิดเพลงบรรเลงหรือดนตรีที่ช่วยเรื่องการโฟกัส ลอง search คำว่า study music ใน YouTube หรือ Spotify ก็ได้ นิสัยที่ 3 ทวนหนังสือโดยที่ไม่รู้ว่าส่วนไหนสำคัญจริงๆ แน่นอนว่าเนื้อหาที่เราทวนนั้นเยอะมาก ถ้าจะให้ดีเพื่อการเรียนรู้เราก็ควรทวนเนื้อหาทุกอย่าง แต่สำหรับการสอบบางครั้งเนื้อหาที่เอามาใช้ออกสอบเยอะๆนั้น มีอยู่ไม่กี่เรื่อง ถ้าเราจะอ่านทวนทั้งหมดตั้งแต่เริ่มก็ดี แต่ถ้าใกล้สอบแล้ว เราควรใช้เวลาทวนเนื้อหาที่สำคัญ และน่าจะออกสอบแน่ๆก่อน ถ้ามีเวลาเหลือ ค่อยทวนเนื้อหาที่สำคัญน้อยลงไป อย่าอ่านหนังสือไปเรื่อยๆให้จบทั้งหมด โดยที่ไม่รู้ว่าต้องเน้นส่วนไหน เราจะฝึกลองทำข้อสอบเก่าๆเพื่อให้เห็นแนว แล้วกลับมาทวนซ้ำ เราจะรู้เลยว่าต้องเน้นเนื้อหาส่วนไหนบ้าง และอย่าเสียเวลาทวนแต่เนื้อหาง่ายๆที่เรารู้อยู่แล้วนะคะ พยายามใช้เวลาทวนเนื้อหาที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจให้มากขึ้น และเป็นเนื้อหาหลักสำคัญที่เราต้องรู้ นิสัยที่ 4 อัดเนื้อหาเรียนทีเดียว ไม่มีใครสามารถนั่งเรียนทีเดียวติดต่อกัน 3-4 ชั่วโมงได้ หรือถึงจะทำอย่างนั้นได้ แต่ก็คงอ่านได้ไม่มีประสิทธิภาพมากนัก เหมือนที่เคยพูดไปในเทคนิคอ่านหนังสือที่ดีต่อสมองมากที่สุด เราควรอ่านหนังสือและหยุดเป็นพักๆไปด้วย ซึ่งเทคนิคที่ดีที่สุดคือ Pomodoro เทคนิคนั่นเอง สาเหตุที่บางคนไม่สามารถอ่านไปพักไปด้วยได้ เพราะกลัวจะอ่านไม่ทัน ใกล้สอบมากแล้วทำให้ต้องทวนเนื้อหาแบบอัดทุกอย่างทีเดียว ดังนั้นวิธีแก้อย่างหนึ่งก็คือการวางแผนการเรียนค่ะ วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าเลยว่าเราต้องทวนเนื้อหาอะไรวันไหนบ้าง ต้องทวนให้เสร็จก่อนวันไหน ซึ่งเราก็สามารถใช้ตัวช่วยอย่าง Study Planner ได้นะคะ นิสัยที่ 5 หยิบมือถือทุกครั้งที่มีแจ้งเตือน เวลาที่เราเห็นว่ามีแจ้งเตือนเข้ามา เรามักจะอดห้ามใจไว้ไม่ไหวที่จะหยิบมาดูทำให้เราเสียสมาธิ เสียพลังงานของสมองเวลาที่เปลี่ยนโฟกัส และแน่นอนว่ายิ่งทำให้เราอ่านหนังสือช้าลงไปอีก วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือการปิดแจ้งเตือนสำหรับแอปโซเชียลมีเดียและแอปที่ไม่ด่วนจริงๆ เช่น Facebook หรือ Instagram ถ้าวิธีแบบนี้ไม่ไหว ก็ให้เอาโทรศัพท์มือถือไปไว้ไกลๆตัวเลยค่ะ เอาไปไว้คนละห้องเลยก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้การไปหยิบโทรศัพท์นั้นเป็นเรื่องยากจนเรารู้สึกขี้เกียจ นิสัยที่ 6 ยึดติดว่าฉันไม่เก่งวิชานี้หมายเชื่อว่าจะมีสักวิชาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จนกลายเป็นความเชื่อผิดๆว่าฉันไม่เก่งเรื่องแบบนี้ ฉันไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้เลย คนที่จะเก่งได้คงต้องเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ ซึ่งเป็นความเชื่อแบบ fixed mindset มายไม่อยากให้เวลาเราเจออะไรยากๆ แล้วเราตัดสินไปเลยทันทีว่าฉันไม่มีทางเก่งเรื่องนี้แน่ๆ มายอยากให้เราเปลี่ยนมุมมองว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ คนที่เก่งเรื่องอะไรบางอย่างมากๆ พรสวรรค์มีผลเพียงแค่ 1%เท่านั้น ที่เหลืออีก 99%มันคือความพยายามค่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งมากถึงขั้นอัจฉริยะทำได้ถูกต้องหมดทุกข้อ perfect ไปหมด แต่แค่ให้เราพยายามตั้งใจที่จะฝึกฝนและเข้าใจเนื้อหาให้มากขึ้น หมายเชื่อว่าแม้แต่วิชาที่เราคิดว่าเราไม่ถนัด แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมอง และลองตั้งใจพยายามดูสักตั้ง เราต้องทำได้แน่ๆค่ะ และสุดท้ายอ่านเนื้อหาจากแหล่งเดียว ปกติเวลาสอบเรามักจะอ่านเนื้อหาจากสไลด์เลคเชอร์ของอาจารย์อย่างเดียว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะอ่านไม่ทัน หรือคิดว่าข้อสอบก็น่าจะอยู่แต่ในเนื้อหาที่อาจารย์สอนนั่นแหละ แต่ความจริงแล้ว ถ้าเราลองอ่านเนื้อหาจากแหล่งอื่นดู เช่น textbook บทความ หรือคลิปวิดีโอที่น่าเชื่อถือเพิ่มเติม จะช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหาพวกนั้นได้มากขึ้นไปอีกค่ะ แถมบางครั้งถ้าเราอ่านเนื้อหาจากแหล่งที่อาจารย์เขาใช้อ้างอิงในการสอนแล้ว อาจารย์บางคนก็เอาแนวข้อสอบมาจากแหล่งนั้นแหละค่ะ ดังนั้นอย่าลืมลองค้นหาข้อมูลอ่านเพิ่มเติมนอกเหนือจากเลคเชอร์ในห้องเรียนด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่มาจะได้มาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ